มาภิกขเวปุญญานังพายิทะ สุขเสตังอธิวจนังจริทังปุญญานิ ก่อนที่จะฉลองศรัทธาฉันภัตตาหารเพลประจำวันเสาร์ โดยท่านผู้เป็นเจ้าภาพคือคุณแม่สุภัตราทีฆบัน และโยมวีนามาลัยวงศ์ ได้สั่งอาหารจากครูอับสร มาถวาย เป็นประจำวันเสาร์ ขอกล่าวสัมโมทนียกถาเพื่อเป็นเครื่องรื่นเริงบันเทิงใจ ให้แก่คุณแม่สุภัตราทีฆบัน และโยมวีนามาลัยวงศ์ให้ได้สดับตรับฟังสักเล็กน้อย เมื่อได้กล่าวสัมโมทนียกถาให้แก่คุณแม่ยุวดีธีรานันทชัย เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานั้น ก็เพราะทำให้ระลึกถึงคุณแม่สุภัตราทีฆบัน และโยมวีนามาลัยวงศ์ ซึ่งเป็นโยมถวายคมธรรมบำรุงมาเป็นเวลายาวนาน มีความรู้สึกอบอุ่นคุ้นเคยเมื่อทั้งสองแม่นี้ ได้มาถึงกุฏิ สมัยที่ยังแข็งแรงเดินทางไปมาได้โดยสะดวก คุณแม่สุภัตราก็จะ ให้คนใช้ทำอาหารแล้วก็นำมาส่งเองถึงกุฏินี้เลย บางครั้งก็มาพร้อมกันกับโยมวีนา และโยมอรวรรณก็ตามมาด้วย เวลาที่ทั้งสองแม่ทั้งสามแม่คือ โยม สุภัตราทีฆบันโยมวีนามาลัยวงศ์โยมอรวรรณแสงดารา มาเมื่อไหร่แล้วก็จะมีความรู้สึกอบอุ่นคุ้นเคยมีความสมนัสปราบปลื้มปิติยินดี ที่ได้ฉลองศรัทธาฉันภัตตาหารเพล ของคุณแม่สุภัตราทีฆบันโยมวีนามาลัยวงศ์ และโยมอรวรรณแสงดารา ที่มาประชุมกันเป็นบางครั้งบางคราวนั้น คุณแม่สุภัตรา ได้เห็นความภาคเพียรพยายามของโยมอรวรรณแสงดารา ที่ถวายภัตตาหารเพล ทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์เพียงผู้เดียว และเมื่อท่านมารับเป็นเจ้าภาพถวายเพลประจำวันเสาร์แล้ว ก็จึงถือเอาโยมอรวรรณแสงดาราเป็นตัวอย่าง ในการทำความเพียรขนขวาย หาข้าวปลาอาหารขนมนมเนยของหวาน นำมาถวายให้แก่พระอาจารย์จากเมืองนนท์ ต้องขอยกย่องโยมอรวรรณแสงดาราเป็นอย่างมาก ที่อยู่ในวัยเจ็ดสิบกว่าตอนที่เจอกันเป็นครั้งแรกนั้น แล้วก็เริ่มที่จะมาถวายเพล ในวันในวันหนึ่งแล้วก็ต่อมาก็รับถวายเพลทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ ได้เดินทางมาจากนนทบุรีเลยทีเดียว อาตมาได้ประพันธ์เป็นบทกวี ให้แก่โยมอรวรรณแสงดาราเอาไว้อยู่ในหนังสือเล่มนี้ ชื่อธรรมรสบทกวี ชื่อธรรมรสบทกวี ได้เป็นภาพสีสีทั้งเล่มเลยแล้วก็เป็นกระดาษอาร์ตอย่างดี สมัยนั้นก็ใช้กล้องแต่เพียงคอมแพค กล้อง iPad ที่ถ่ายภาพมาแล้วก็มาประพันธ์เป็นกลกวีสื่อธรรมะ และในตอนท้ายเลยก็ได้ประพันธ์ บทกวี ให้แด่โยมอรวรรณแสงดาราเอาไว้ เห็นรูปอยู่ตรงนี้ ก็คือโยมอรวรรณ ในวัยเจ็ดสิบปีตอนนั้นที่ไปเข้าคอร์สวิปัสสนากรรมฐาน อาตมาก็ถ่ายภาพเอาไว้ แล้วก็ได้นำมาแต่งเป็นกลกวี ที่มาถวายเพลเป็นประจำตั้งแต่ครั้งนั้น วันจันทร์วันพุธ วันศุกร์ ในวัยเจ็ดสิบกว่าปีล่วงแล้ว ให้ชื่อบทกลกวีนี้ว่า อุบาสิกาเด่นศรัทธาวิริยะ จากนนทบุรีมากว่าจะถึง เพียรเป็นหนึ่งมิคลายเบื่อหน่ายหนี จิตเลื่อมใสใจศรัทธาแรงกล้าดี มุ่งมั่นที่กุศลบุญสุนทรทาน เจ็ดสิบหกวัยชรามาโรยร่วง หาได้ห่วงกายายังกล้าหาญ ไม่เคยเอ่ยบอกใครช่วยไหว้วาน อาหารหวานข้าวหาซื้อมาเอง ตีสี่ลุกขึ้นจัดไม่ขัดข้อง ดูแคล่วคล่องว่องไวกระฉับกระเฉง ทำทุกอย่างดีชอบหอบหิ้วเอง เก้าโมงเป้งดูเวลารู้ว่าไป ขึ้นเรือด่วนเร็วไวมุ่งไปถึง กุฏิหนึ่งณอารามนามวัดใหญ่ ชนะสงครามพารอดและปลอดภัย นอบน้อมให้ด้วยศรัทธาพระอาจารย์ หวังให้ท่านมีเรี่ยวแรงแสดงสอน ชินวรทำเที่ยงตรงส่งสืบสาร เพื่อประโยชน์ชนประชาอยู่ช้านาน ตามผลทานการกุศลที่ตนทำ อุบาสิกาท่านนี้ช่างดีแท้ มาดูแลด้วยใจใสสูงล้ำ ความเพียรช่างแรงกล้าศรัทธานำ ขอจดจำนามนี้หนออรวรรณ เมื่อคุณแม่สุภัตราได้อ่านบทกลกวีนี้แล้ว ก็รู้สึกว่าจะมีความประทับใจเป็นอย่างมาก จึงได้ถือเอาโยมอรวรรณเป็นตัวอย่าง ของการขนขวายหาข้าวปลาอาหารผลไม้รากไม้ขนมนมเนย มาถวายตนเอง คุณแม่ก็ให้คนใช้ทำอาหารเป็นอย่างดีที่บ้านของตนเอง พร้อมกับผลไม้รากไม้เป็นอย่างดี นำมาถวายถึงกุฏิของอาตมาในวันเสาร์นั้น ทำต่อเนื่องมา อยู่ได้หลายปีจนกระทั่งคุณแม่มีความรู้สึกว่าตนเองก็ร่วงโรยแก่ชราลงมาพอสมควรแล้ว จะมาทำแบบอย่างเดิมนั้นไม่ไหว ก็เลย สั่งอาหารจากครูอับสร โดยร่วมบุญกันกับโยมวีณามาลัยวงศ์เอามาถวายในภายหลัง ด้วยความที่เห็นความภาคเพียรของโยมอรวรรณนั่นเองคุณแม่สุภัตรามีความรักใจจึงได้ทำตาม ในวันนี้คุณแม่สุภัตราน่าจะอายุประมาณ แปดสิบสาม แปดสิบสี่ ปี โยมอรวรรณแสงดาราอายุประมาณ แปดสิบห้า ปี แปดสิบหก ปี ในวัย แปดสิบสอง แปดสิบสาม เนี่ย คุณแม่สุภัตราก็ยังมีสุขภาพร่างกายเข้มแข็งแรงดีอยู่ สุขภาพจิตก็ยอดเยี่ยม โยมคุณแม่แสงจันทร์มณีรัตน์ ที่อาตมาเคยไปเทศมหาชาติอยู่ที่บ้านของคุณแม่นั้นเป็นเวลาห้าปี โดยคุณแม่สุภัตราทีฆบัณฑ์เองเป็นเจ้าภาพ จัดหาอาหารสำหรับเลี้ยงผู้คนมาฟังเทศมหาชาติในการนั้น ได้เอ่ยถึงคุณแม่สุภัตราทีฆบัณฑ์ว่า แม่สุภัตรานี่เป็นคนมีจิตสะอาด ในความหมายก็คือเป็นสุจริตชนคนใจบุญ มีจิตสะอาดมีจิตที่ผ่องใส เราจะหาความเป็นผู้มีจิตสะอาดหรือสุจริตชนนี้ได้เป็นอย่างดี ก็น่าจะเป็นคนในการก่อนที่อายุประมาณ เจ็ดสิบ มาถึง แปดสิบ นี่แหละ ในยุคปัจจุบันนี้อาตมาก็ไม่ค่อยจะแน่ใจสักเท่าไหร่ว่า เราจะได้สุจริตชนมามากน้อยสักเพียงไร โดยเฉพาะนักการเมือง ถ้าไปพูดถึงนักการเมืองแล้วอาตมาเชื่อว่านักการเมืองทั้งหลายเนี่ยไม่น่าจะเป็นสุจริตชนสักเท่าไหร่ พอไปเล่นการเมืองเราไปมาก็กลายเป็นกลางเมืองน้ำเน่าอยู่ดี เละเทะกันไปหมด คุณแม่สุภัตราทีฆบัณฑ์นั้นท่านมีจิตสะอาดและมีศรัทธา ความเลื่อมใสในพุทธศาสนาเป็นอย่างดีได้ไปร่วมทริปอาตมาที่อินเดียก็หลายครั้งหลายครา ตามพุทธวจนะพระบาลีมีมาในพระไตรปิฎกอาตมาภาพสาธกยกขึ้นแสดงเป็นนิเกบทในเบื้องต้นนั้น ว่า มาภิกขเวปุญญานังพายิทะสุขเสตังอธิวจนังยะทังปุญญานิ แปลเป็นความภาษาไทยว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธออย่ากลัวบุญเลย เพราะคำว่าบุญบุญนี้เป็นชื่อของความสุข อาตมาได้ถ่ายทอดเป็นบทกวีออกมา ความจริงเป็นบทกวีอยู่ที่วัดบ้านป่าหวายสมัยที่อาตมาเป็นสามเณร ได้ไปเจออยู่ที่ต้นไม้แห่งหนึ่ง เขาเขียนเป็น ป้ายกระดานติดเอาไว้ ว่า ทำสิ่งใดใจสะอาดปราศจากทุกข์บังเกิดสุขชื่นช่ำจิตแจ่มใส ไม่เป็นเวรศัตรูแก่ผู้ใดนี่แหละไซตัวบุญคุณความดี บุญนั้นมีรูปวิเคราะห์ว่าปุณณาติติปุญญัง ธรรมชาติที่ชำระให้สะอาดหมดจด คือทำให้ใจของเราได้มีความสะอาดหมดจดขึ้นมาได้ชื่อว่าบุญ ที่ปรารภถึงพุทธวจนะพระบาลีนี้ก็เนื่องเพราะ เห็นคุณแม่สุภัตราทีฆบัณนั่นเองที่ท่านเป็นผู้มีจิตใจสะอาดมีศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนา ใฝ่ในการทำบุญทำกุศลอย่างสม่ำเสมอมา ในวันนี้ก็ได้สั่งอาหารจากครูอับสรซึ่งมีราคาพอสมควรเลย เป็นอาหารที่น่าขบน่าฉันมาก อาตมาภาพก็จะได้ฉลองศรัทธา ของคุณแม่สุภัตราทีฆบัณและโยมวีณามาเรวนที่ร่วมบุญถวายทานมาในวันเสาร์นี้ ในเช้าของวันนี้ก็ได้เดินจงกรมทำกรรมฐาน ในช่วงเวลาตีห้าไปถึงหกโมง ก็รู้สึกว่าได้อารมณ์กรรมฐานดีพอสมควรเลยมีความเย็นสงบนิ่งดี เกิดสิทธิภาวะความเย็นทั้งแขนทั้งหลัง ทั้งศีรษะเรียกว่าเกิดสิทธิภาวะความเย็น กระจายเกือบจะทั่วร่างกาย เป็นผลมาจากการที่ธรรมาภาพผู้รักษาภกิจเอาไว้ทำมาอย่างสม่ำเสมอนั่นเองจึงเกิดผลสภาวะแบบนี้ขึ้นมาได้ ในระหว่างที่ใกล้จะ ออกจากกรรมฐานที่ได้สัมผัสถึงอารมณ์กรรมฐานที่เป็นสิทธิภาวะความเย็นปัจจัยความสงบ สุขความสุขนั่นเองก็ได้น้อมจิตน้อมใจแผ่บุญแผ่กุศล น้อมบุญน้อมกุศลมาให้แก่คุณแม่สุภัตราธิกบาลโยมินามาเรวงศ์ ขอให้พระทั้งสองท่านนี้มีความสุขความเจริญร่มเย็นรุ่งเรืองพุทธศาสนาปราศจากทุกข์ภัย ให้มีสุขภาพกายที่แข็งแรงสุขภาพจิตที่ดี และเป็นผู้ที่มีจิตใจประกอบไปด้วยฉันทะอันเป็นกุศล สั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีให้ยิ่งขึ้นไป และเมื่อก่อนที่จะมาแสดงธรรมนี้ก็ได้ทำกรรมฐานอยู่เช่นเดียวกัน เดินกระโดดจมอยู่ที่สิบห้านาทีแล้วก็นั่งสิบห้านาที ก็ได้ผลสภาวะที่ดีเช่นเดียวกันในระหว่างนั้นก็ได้อุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณแม่สุภัตราทีฆบัณแล้วเช่นเดียวกัน อาตมาภาพขอให้ศีลให้พรเป็นภาษาบาลีโดยยถาสัพพีให้แก่คุณแม่สุภัตราทีฆบรรณและโยมวีณามาลัยวงศ์ในตอนนี้ ขอให้คุณแม่สุภัตราทีฆบรรณและก็โยมวีณามาลัยวงศ์มารับศีลพรด้วยการยถาสัพพีของอาตมาภาพนี้ตอนนี้เลยนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวทวายานวัฏายานมนดายานภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสกายาสาติติยายาปนายาวิหิสุปรัติยาพระมจริยานุคาหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินาวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสตินวชตาจะภาสวิหารโรจา ติ จะได้ฉลองศรัทธาภัตตาหารเพลของคุณแม่ สุภัตราที่คุณพระก็อยู่เป็นนามระบุในตอนนี้เลย